ผู้ให้ไม่มีขีดจำกัด ยืนยันว่าให้ในสิ่งที่มันเป็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ล้วนๆเลยครับท่าน นะบางท่านรู้จักกับลุงน้อยไป ลุงทำงานตัวนี้มาตั้งแต่1 มกราคมปี37ครับท่าน ลุงรู้จักสิ่งนี้1 มกราคมปี37ลุงถามตัวเองอยู่3 ปี รู้ตัวตนชัดเจนประเกิดศักดาผ่านวิทยุ ชื่อว่ารายการปรัชญาชีวิตสถานีวิทยุยานเกราะ AM 540แต่ตอนนี้ปิดลงไปแล้ว21 ปีเต็มๆ22 ปีด้วย เต็มๆแล้วก็มาผ่านจอแต่เป็น TikTok ที่ท่านอยู่ในขณะนี้แล้วก็ ไม่รู้ไอ้โซเชียลมันก็มีทุกแพลตฟอร์มนั่นแหละอยู่ในตัวลุง นะฮะถ้าสนใจตัวนี้ก็กด Google ลุงหงอก Pure Energy จบไปได้ทุกทิศทุกทาง ลุงหงอก Pure Energy เป็นภาษา ที่มันเป็นสากลไปแล้วนะครับ มันถูกบรรจุอยู่ในหลัก การศึกษาระดับนานาชาติไปแล้วนะครับระดับวิทยาศาสตร์ Pure Energy เป็นการค้นพบด้วยตัวเอง โอเคไหมยังไม่อยากจะลากเอาหลักฐานเอกสารของ อะไรวารสารของ ตุรกีมาให้ดูและยังไม่ลากกับสโกปัสว่ามาให้ดูเฉยๆแล้วที่เกียจลากมาทำไมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาสิ่งนั้น มาชูลุงหงอกเพราะลุงหงอกมีอยู่แล้ว แล้วก็ให้เขาได้ แต่ตามเขาก็ยอมรับรองรับแล้วก็รับรองโดยเอกสารในที่ว่านี่โอเคไหมไม่ใช่ เอกสารคือ paper นั่นแหละครับ ทีนี้ที่พูดมันเกินกว่า paper <laughs> ใช่ไหมแค่มันติด paper อยู่ติดตัวเลขอยู่ ไม่รู้ครับท่านติดไปก็แล้วกัน เชิญตามอัธยาศัยลุงก้าวข้ามทั้งตัวเลขนี่เป็นตัวเลขนี่ ก้าวข้ามมันเรียบเลย22 หาร 7เห็นสมั่งนะครับ โอเคก็หวังว่าคงจะเก็ตนะฮะก็ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะขออนุญาตได้หนึ่งเถอะ ถ้าเป็นไปได้ อย่าเอาองค์ความรู้เก่าๆเข้ามาเฉือนไม่ได้หรอกครับแชร์โอเคยินดีครับคำว่าแชร์ลุงต้องการมาก การที่จะแชร์กันได้หนึ่งต้องยอมรับความต่างกันให้ได้ นะ ขออนุญาตกันแล้วกันอายุมันก็ต่างกัน เพศมันก็ต่างกัน เติบโตมาคนละสถานที่เวลามันก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงแล้วพวกนั้นนะครับ ดีนะมันยังมาเจอกันหน้าจอยังมีจุดศูนย์รวมอยู่เวลานี้เอาตรงนี้ต่างหากเป็นประโยชน์น่าจะดีกว่ามั้งผมว่านะถ้าหากว่า มีความเฉลียวนิดหน่อย ลุงไม่พูดคำว่าความฉลาด มีความเฉลียวเอาความเฉลียวมาใช้ลุงไม่พูดว่าฉลาดสู้เฉลียวไม่ได้หรอก ความฉลาดสู้เฉลียวไม่ได้เฉลียวเหนือชั้นกว่าเยอะ เห็นไหม ความเฉลียวเหนือชั้นกว่าเยอะนะครับฉลาดยังไม่พอเงาของเฉลียวนะครับ ถ้าเข้าใจภาษาลุงแล้วก็จะง่ายขึ้นเยอะมากหายใจด้วยครับท่าน สูดเข้าไปลึกๆหยุดแล้วก็กลั้นนานๆนะจะตามสไตล์ของไตเติ้ลแมนก็ได้อยู่ๆก็หยุดหายใจ อยู่ๆก็หยุด นั่นสไตล์ไตเติ้ลแมน แต่สไตล์ไตเติ้ลแมนก็มาเอาสไตล์ลุงออกไปในค่ำนี่แหละ ก็ลุงออกมันเป็นต้นทางอยู่ ใช่ ก็ยังดีนะยังมีไตเติ้ลแมนเข้ามาเชื่อมโยงให้ ก็ยังพอที่จะเชื่อมโยงกันแต่ละท่านแต่ละคนเข้ามาเชื่อมโยงได้นะครับ นะถ้าอยากจะรู้สิ่งเหล่านี้ตามคอรสอของไตเติ้ลแมนวิธีที่ง่ายที่สุดโอเคไหม เกินตำราครับท่านตำรายังไงมันก็เกิดหลังธรรมชาติอย่ามานั่งขี้คุย ใช่ไหมครับ เห็นไหม เห็นหรือยัง ยอมไหมทีนี้เอาตำรามันเกิดหลังธรรมชาติอย่ามันยังข้ามหรอวะเอาวะ กาลิเลโอมันก็เกิดหลังธรรมชาติเอาวะ นะ เอาไงเอาไง ลุงใช้คำว่ามันนะไม่ได้เกรงใจมนุษย์อ่ะ แม้แต่เพนโตก็มันก็เกิดหลังธรรมชาติอย่ามันยังข้ามหรอวะ ทาเลสเหมือนกัน เอากับมันสิ ถูกไอ้นี่มันนางแนวทางธรรมชาติ ใช่ไหมธรรมชาติมันเกิดเองไม่มีใครสร้างธรรมชาติให้รู้สมั่งนะครับ ไอ้คนไหนบอกว่าเกิดเองดูสิ ตัวไหนเขกของว่าแม่งให้หมดแหน่แม่ปากเลย เหมือนชาวโลกที่นี่แหละครับพอครับเอามาเข้าใจตัวเองดีที่สุดครับท่านนาทีนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่ารู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองเห็นตัวเองจนหมดตัวตนตัวเราเองจึงจะรู้ในสิ่งที่ลุงพูดทุกอนุธาตพอใจไหมครับคำนี้ ถ้ายังมีตัวกูของกูเดี๋ยวเลิกคุยกัน ถ้ายังมีวิชาการของกูเลิกคุยเหมือนกัน นะวิชาการความรู้เอาไปประกอบอาชีพครับยกย่องเสริมผมส่งเสริมคนที่ประกอบอาชีพนะครับบอกให้ทราบไว้นะครับส่งเสริมตรงนั้นนะครับขอให้ ง่ายดายกับการประกอบอาชีพขอให้เจริญเติบโตงอกงามนะไม่มีหายมีไม่พอหายพอของอยู่ของกินของใช้และของเก็บนี่คือเป้าหมายของชีวิตมนุษย์ ถ้าลุงสรุปแล้วนะ ไม่มีหาให้มีไม่พอหาให้พอ ของอยู่ของกินของใช้และของเก็บใช้จนชั่วชีวิต ถ้าหากว่า หมดชีวิตถ้ามันเหลือใช้เนาะออกไปด้วยอันที่หนึ่งอันที่สองให้ใครก็ให้ไปไม่ให้ใครก็เป็นทรัพย์ของโลกไปโอเคไหมเข้าใจในบทบาทดีแล้วพวกนี้มันน่าจะโอเคมากกว่ามั้งลุงว่างั้นนะว่าแล้วต่อนี้ที่ไปลุงก็จะพาผู้คนไปนอนแล้วนะทีนี้ <laughs> ใช่ไหมครับนะก็หมดภารกิจของลุงพอสมควรในนาทีนี้ขอบคุณหลายๆที่ติดตามกันมาอย่างน้อยท่านรู้จักสิ่งที่ลุงพูดนะวันนี้ก็น่าจะ เป็นสิ่งที่ไหนๆขอเซ็นชื่อไว้หน่อย พูดจบแล้วก็เซ็นชื่อไว้หน่อย เซ็นไว้ตรงไหนดีวะเนี่ย เพราะว่า ฮะ แล้วต่อหน้าจอก่อนล่ะ หน้าจอว่าไง ขออนุญาต ผม ผมเชื่อ พระเจ้าสร้างธรรมชาติเพราะสมบูรณ์แบบ เดินไปไม่เข้าใจภาษาตรงนี้ ใครมาแปลให้หน่อยก็ดีเหมือนกัน นะ ธรรมชาติเกิดเองนะครับ ธรรมชาติมันเป็น automatic ในการเกิดนะครับ สร้าง มันขึ้นมาทำไม โอเค ถ้าบอกพระเจ้าสร้างมาทำไม น้ำมาจากอากาศนะครับ น้ำมาจากอากาศนะครับ H2O ไง ใช่ไหมฮะ แล้ว H2HO มาจากที่ไหนที่นี่วิทยาศาสตร์ตอบไม่ได้อย่ามานั่งขี้คุย เห็นไหม อย่ามานั่งขี้คุยตรงนั้นเด็ดขาด โอเคจะดูต่อไป ดูดีนะครับของลุง200 ปีนะครับอายุของลุงนะครับ คนที่เกิดณวันนี้ อีก25 ปีเพราะว่าเขาเล่นอยู่ในจอแล้วเจอลุงหงอกแน่นอนพวกนั้นแล้วคนนั้นก็จะมาถามลุง เพราะลุงเขา20 ปี ลุงยังไม่ถึง100 ปีดีเลย ตอนนี้มัน77ใช่ไหมล่ะ บวกสิครับ เห็นไหมเกิดวันนี้20 ปีเขาเรียนหนังสือหามาเรียบร้อยแล้ว พวกนั้นนะฮะจะมาถามลุงแล้วลุงจะตอบได้อย่างสง่างามสมศักดิ์ศรีของมนุษย์รุ่นนั้นด้วยครับ แต่ว่าก็จะเก็ตไวมากนะครับเกิดมาปุ๊บก็จะได้เลยนะครับบอกให้ทราบไว้จะไวมากๆมีแต่คนเก่าคนแก่คนเก็บนี่จะยากเพราะมันสะสมอยู่ในหัวเนี่ยเยอะเหลือเกินครับที่แต่เต็มเขาเรียกว่าบอดนั่นแหละครับจริงๆมันก็คือหลุมดำนะครับลุงจะเรียกว่าหลุมดำนะครับศูนย์กลางสมองของมนุษย์ลุงจะเรียกว่าหลุมดำนะครับ ใครจะบอกว่า pituitary ก็ช่างเขาไม่ใช่เรื่องลุงนะครับ เขาจะเรียกว่า cerebrum อะไรเขาเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของลุงโอเคไหม ถูกต้องครับไปกันใหญ่นะครับ ไปกันใหญ่แน่นอนเพราะมันใหญ่จริงๆที่ว่านี่ นะนี่ที่บอกว่ารั่วเนี่ยครับ เอาใครบอกว่าเต็มไม่รั่วก็เชิญตามอัธยาศัยลุงมันเกินรั่วเลยเอาเปล่า คนที่ได้ในฝ่ามือคนนี้ฮะจะได้เนี่ยก็เรียกว่ามนุษย์แถวแรกนะครับ ที่ลุงบอกว่ามนุษย์รอบแรกจะได้จากลุง อย่างพวกมี reaction เนี่ยครับจะได้นะครับ ที่โบกมือย่อยๆเมื่อกี้เนี่ยครับ คนไม่ได้ก็ไม่ว่าอะไรกันนะครับลุงดูแล้วนะครับว่าไม่น่าจะมีคำถามอีกแล้วเนี่ย ลุงไปนอนเหรือครับ แต่นอนทีนี้คนจะนอนกับลุงก็เชิญแต่ปัจจัยสายนะนาทีต่อไปนี้นี่มัน เที่ยงคืนกับอีก18นาทีเข้าไปแล้วชะ เห็นไหมครับใครจะนอนด้วยก็จะหนีไปไหน ไอ้นี้ก็เปิดทิ้งเอาไว้ลุงก็จะหายใจรดต้นคอท่านนั่นแหละเข้าใจยัง งงไหมเนี่ย เอาของเสียบหูฟังดีๆก็แล้วกัน นะ แล้วก็นอนจะคุมโปงหรือไม่คุมโปงก็ตาม นอนหายใจรดกันเลยครับลุงอยู่บ้านลุงเนี่ยก็สามารถหายใจรดต้นคอท่านได้แล้วกันนะ <laughs> อยู่ที่ท่านต่างหากที่จะเป็นเครื่องรับที่ดีหรือไม่ใช่ไหมครับ อยู่ที่ท่านต่างหากที่เป็นเครื่องรับที่ดีหรือไม่นี่ก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยความเคารพนะครับ นะฮะแล้วจะรู้เองว่า ไอ้พลังงานที่ลุงจากลมหายใจลุงมันเป็นยังไงแบบไหนนะครับคนที่เขาได้โอ้โห เหมือนกับนอนอยู่กลางอวกาศเลยนะครับคนก็เล่าสู่กันฟังมา